เดี๋ยวอะไรสดเข้าเดี๋ยว สวัสดีค่ะ มื้อนี้อยู่ที่วารินการ์เด้น อยู่วารินค่ะ พอดีมานอนพักอยู่พี้ก่อน มานอนพักอยู่พี้แล้วก็ตื่นมาแต่งตัวแล้วก็สิไปลำบ้านหยังก็สวน
อำเภอม่วง 30
ม่วง 30
ม่วง 30 ครับ
เอ้า แบตเตอรี่ต่ำจิ บ่ได้ชาร์จแบต บรรยากาศดีค่ะ วารินการ์เด้น ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็มากินกาแฟกันได้เด้อ อยู่วารินการ์เด้น ติดถนน บรรยากาศทางไป ทางนั้นไปวาริน ทางนี้ไปไส อ๋อ วารินศรีสะเกษค่ะ ทางนี้ไปทางวารินศรีสะเกษนะคะ บรรยากาศร่มรื่นสวยงามมาก <laughs> กำลังสิเดินทางค่ะ พากันมากินข้าว กินข้าวอยู่บ้านเฒ่าดอง บ้านเพิ่นงามแบบบ้านทรงไทย บ้านจัดได้สวยงามมากค่ะ กินข้าวกันอยู่ตารางเฮือน กับลูกกับหลาน โอ้ยค่ะ เช้านี่กินข้าวกับทอดปลา บรรยากาศ พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ เพิ่นมีแต่ของเก่า ไม้เก่าๆ หลายหลาย นี่เฮ็ดเป็นร้านกาแฟค่ะ แต่ว่ามีเป็นของเก่าของหยังหลาย ร้านกาแฟของคุณครูสมศักดิ์ ก้อนด้วง แล้วก็ครูสุจิตตา ก้อนด้วง มีแต่งามๆ บรรยากาศร่มรื่น แล้วก็ของเก่าเป็นเครื่อง นั่นก็พิมพ์ดีดพิมพ์หยังเก่าๆ หลาย พ่อศักดิ์เราเก็บไว้ มีบ่อปลาคาร์ฟด้วย โอ้ งามแฮง บ่อปลาคาร์ฟ ปลา โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ จ้า บรรยากาศร่มรื่นค่ะ งามแฮง เพิ่นจัดบ้านได้สวยงาม สวยมาก หลังนี้ละมานอนเมื่อคืนนี่ งาม มีหลายหลัง โอ้ หลังพุ้น หลังนี้หมู่หมอแคนสวนเพิ่นนอน ทางเดินแล้วก็มีพุ้นน่ะ รถอยู่ถนน เพิ่นเฮ็ดดี บ้านสวยค่ะ บ้านสวย บรรยากาศดี พากันมานอนอยู่นี่ละเมื่อคืน วารินการ์เด้นจ้ะ อยู่วารินการ์เด้น เส้นทางวารินศรีสะเกษค่ะ งามงาม เพิ่นจัดสวนได้ น่าอยู่น่ารัก บรรยากาศร่มรื่น อันนี้ร้านกาแฟเพิ่น นี่เป็นร้านกาแฟ ร้านกาแฟค่ะ อันนี้ก็เป็นบ้าน เพิ่นเฮ็ดเป็นหลังๆ ไว้ งามหลาย มีแต่ไม้เก่าๆ ไม้อย่างงามเลย แล้วจากนี้ก็สิไปลำ เสร็จแล้ว ไปลำบ้านหยังบ่บอกแล้วก็ลืมคือเก่า โอ้ย สะออนป่าบ่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะป่า งามแฮง อยากเฮ็ดคือเพิ่นล่ะ แต่ว่ามันสิเฮ็ดนั่นบ่ มีอีกหลังหนึ่ง บ้านอีกหนึ่งหลังหนึ่งที่เพิ่นอยู่ เก็บไว้ มีแต่หลังงามๆ มีไม้อย่างดีเบิดเลย นี่พิพิธภัณฑ์ของเก่า เป็นล้อเกวียนเก่า เป็นเก้าอี้ โต๊ะเก้าอี้ ของเก่าๆ อันนั้นเป็นร้านกาแฟทางนั้น นี่ ตรงนั้นร้านกาแฟ ตรงนี้ก็ของเก่า พ่อศักดิ์ลาวอนุรักษ์ไว้ หามาไว้หลาย อันนี้ก็จักรเก่า อันนี้ก็เป็นกระจกส่องคือทวิภพนี่บ่นี่ เนี่ย ของเก่าจ้า มีแต่ของเก่าๆ หาเบิ่งยากพี่น้อง หาเบิ่งยาก หาเบิ่งยากของเก่า อันนี้เก้าอี้ตัดผม ก็สมัยเก่า แต่งามๆ สะออนเพิ่นเก็บไว้ได้ วารินการ์เด้น บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย ผู้ใดผ่านไปผ่านมา มานั่งจิบกาแฟนะคะ แล้วก็มาเบิ่งร้าน อันนี้แม่ติ๊กค่ะ คุณครูสุจิตา ก้อนด้วง
กำลังจะไปโรงเรียน
<laughs> เพิ่นสิไปโรงเรียน มื้อเช้าเพิ่นก็ตื่นมาเฮ็ดกับข้าวให้กิน จ้ะ เพิ่นก็เลยสิไปสอนซะก่อน จ้ะ มื้อนี้สิแวะไปเบิ่งหมอลำบ่
ค่ะ สิไปพุ้นละ สิช่วงบ่ายๆ พุ้นละ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อันนี้แม่ดองเพิ่นจ้า อยู่วาริน เจ้าของร้านกาแฟ วารินการ์เด้นค่ะ ผู้ใดผ่านมาก็มาจิบกาแฟเด้อ มานั่งชมวิวสวยๆ นะคะ วิวสวย วิวสวย เป็นร้านกาแฟเพิ่นบรรยากาศดี ตกแต่งได้แบบของเก่าน่ะ ของหายาก แบบหายากๆ ของดีเมืองวารินมันเถาะ ว่าหั่นมื้อเช้านี้เพิ่นก็เฮ็ดไอ้ก๋วยจั๊บให้กิน มื้อเช้าเพิ่นก็ต้มก๋วยจั๊บให้กินแต่เช้า แล้วเพิ่นก็สิไปสอนโรงเรียน <laughs> เพิ่นเป็นคุณครู คุณครูสมศักดิ์เพิ่นก็เกษียณแล้ว เพิ่นก็ได้พักผ่อนอยู่บ้าน แต่ว่าอันครูติ๊ก ครูสุจิตตาลาวก็ปีหน้าเพิ่นก็จั่งสิเกษียณ อันนี้เป็นของเก่าทั้งหมดเลยค่ะ ของล้อของเกวียนที่หายากๆ เก้าอี้เป็นไม้เป็นไร เพิ่นเก็บไว้ มีแต่ของเก่า เป็นล้อเป็นเกวียนเป็นเก้าอี้ เพิ่นอนุรักษ์ไว้หลายแท้ๆ ค่ะ นี่นะ เป็นโต๊ะเป็นตั่ง มีแต่งามๆ อ่อนซ้อน คน อีหยังแน่เพิ่นเก็บไว้ เป็นของเก่าๆ ของเก่า เป็นครกหินครกไม้เก่ามั้ง เป็นของเก่าๆ ที่เพิ่นเก็บไว้ ที่หาเบิ่งยาก ที่บ่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้ สมัยแต่ก่อนเฮาก็ใช้แบบนี้ ปู่ย่าตายายเฮาก็ใช้แบบนี้มา ค่ะ ค่ะ บรรยากาศ <coughs> ไปผ่านไปผ่านมาก็มาเด้อ มาชิมกาแฟรสชาติอร่อยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวก็ไปแล้ว อันนี้คือเด็กน้อยนี่ น้องนาดา หลานสาวหมอลำหอมจันทร์ตัวเนี้ย หมอลำนาดาน้อยดาวดวงเด่น
จ้าสิจ้า
สวัสดีค่ะ อุ้ย ส่งจูบด้วยว่ะ จุ๊บด้วย ให้เบิ่งบรรยากาศสวยงาม มื้อคืนก็มานอนอยู่นี่หนึ่งคืน อันนี้อันพ่อศักดิ์ อันพ่อดอง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณครูสมศักดิ์ ก้อนด้วง เดี๋ยวนี้เพิ่นพักผ่อนแล้ว เกษียณแล้ว
เกษียณแล้ว
เออ นี่ล่ะกาแฟอันวารินการ์เด้นเด้อ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาทางเส้นทางวาริน ศรีสะเกษค่ะ มาชิมรสชาติกาแฟแล้วก็มาชมของเก่า เพิ่นมีเป็นพิพิธภัณฑ์ของเก่า งามหลาย บรรยากาศก็ดี อุ่นร่มรื่น กว้างขวาง โอเคค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมช่อง แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อ ช่องหมอลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่น แล้วก็สิมีหมอลำบางมื้อก็สิเฮ็ดคลิปหมอลำให้เบิ่ง มื้อนี้ก็สิไปลำอยู่อันนี่ค่ะ อำเภอม่วง 30 แล้วค่อย ก็เลยมานอนอยู่นี่นั่นล่ะ ก็เลยเดี๋ยวค่อยพ้อกันนะคะ แฟนคลับแฟนหมอลำก็เข้ามาเบิ่งมาชม แล้วก็คอมเมนต์มานำว่าแบบใดจั่งใด อยากเบิ่งแบบใด ฟังแบบใด หรือติดตามมาเป็นเพื่อนกันก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ